โอ้พี่น้องครับนี่ของแท้เลยนะครับเด้อ โอ้สะออนขนาดครับพี่น้องครับ ครับ โอ้พี่น้อง งามขนาดครับกำลังออกนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมช่องแม่น้องจ๋าพาเลาะนะครับเนาะ มื้อนี้มาเที่ยวโคกครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดทั้งโคกนะครับเนาะ ทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ มื้อนี้เขาจะเก็บบรรยากาศดีๆนะครับเนาะน้ำตก ตามธรรมชาตินะพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดน้ำผมครับ นี่คือป่าแถวอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ผมกับแม่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดครับพี่น้องครับ เป็นยังไงครับแม่น้องจ๋าเห็ดฮะ
เห็ดเห็ดกำลังออกจ้าพี่น้อง ได้แต่ดอก ตุ่มๆกับไข่ๆจ้าพี่น้อง
นี่เป็นเห็ดละโงกนะครับเนาะพี่น้องครับ
เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกฟ้า
ครับ นี่เป็นเห็ดละโงกป่าจากธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ธรรมชาติ
โอ้ บรรยากาศป่าบรรยากาศเขาครับพี่น้องบรรยากาศดีขนาดครับ ปีนี้ ถือว่า ออกงามครับเห็ดครับ พาพี่น้องเบิ่งเห็ดไปก่อนนะครับเนาะ โอ้ ได้หม้อแกงบักใหญ่เลยครับแม่น้องจ๋าเนาะเอาเลย
แม่นจ้าพี่น้องมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่
หาเห็ดเล่นน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะตอนนี้ผมเอาบรรยากาศทั้งภูทั้งเขาให้พี่น้องเมืองนะครับเด้อ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับกะซีบ่มีแดดครับพี่น้องครับมื้อนี้ พาพี่น้องเที่ยวป่านะครับเนาะ ป่าแถบนี้ก็เป็นป่าเบญจพรรณครับพี่น้องครับ หรือว่าป่าเต็งรังเนาะพี่น้องเบิ่ง ต้นไม้บ่ใหญ่ครับต้นไม้เป็นต้นไม้น้อยๆแต่ว่ากะซีโล่งครับพี่น้อง หาเห็ดก็ บรรยากาศดีครับหาเห็ด เล่นไปนะครับเนาะ บ่หกบ่หยังปานใดครับ ก็จังพี่น้องเห็นนี่แหละครับ
เดียวเห็นเห็ดนะ
นั่นบ่ครับ
ใช่พี่น้องเบิ่งแน่
โอ้เห็นบ่ครับ
นะอย่าเหลียวเห็นแต่ไกลๆทั้งดอกตุ่มดอกบานเลยจ้ะ
โอ้
อันนี้พี่น้องเบิ่ง
ครับโอ้
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ว่าเห็ดทางชัยภูมิมันเป็นตามันทำใด
ครับโอ้ ครับ โอ้นี่พ่อเห็ดแล้วนะครับได้พี่น้องครับ
พี่น้องเลยนะ
นี่เป็นเห็ดละโงกครับพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองนะครับเด้อ เห็ดละโงกเหลืองนะครับเนาะ
นี่ที่เป็นไข่งามหลายจ้ะ
ครับ ดอกนี้ก็สีเท่าแน่ครับพี่น้องครับ ฟังนี่ก็ที่เป็นไข่นะครับเนาะเห็น กำลังออกงามๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้นี่เป็นไข่เห็ดนะครับเด้อ เก็บเลยครับนี่ไข่เห็ดนะครับพี่น้องครับ นะครับนี่ก็เป็นไข่เห็ดที่กันครับ
ไข่จุ่มนี่คือว่าเป็น อันอย่างของคนหาเห็ดนี่มันคือเป็นอย่างก็เป็นที่ปรารถนาของคนหาเห็ดเนาะจ้ะ
โอ้
ดอกจุ่มดอกไข่นะจ้ะพี่น้อง
ดอกตูมเขานี่มันที่แซ่บกว่า แซ่บกว่าหมูท่านได้ไหมเนาะครับ
นี่ แม่นจ้ะ
ดอกตูมของเห็ดละโงก ครับ ครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่คือดอกตูมของเห็ดละโงกนะครับเนาะ โอ้สะอ่อนครับพี่น้อง
เห็ดธรรมชาติบ่ได้ปลูกบ่ได้เพาะจ้ะพี่น้องเกิดน้ำพุน้ำเขาเนาะ
ครับ โอ้สะอ่อนครับพี่น้องครับ เขาก็ เก็บไปเรื่อยๆนะครับแม่น้องจ๋าครับ เก็บเล่นไปเรื่อยๆครับ
เก็บลงบ้านไปเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้นี่พี่น้องครับดอกหนึ่งได้ผมมาพออยู่นี่ดอกหนึ่ง ครับเห็ดน้ำกันเนาะครับเนาะ นี่คือการหาอยู่หากินของ คนไทยบ้านเนาะครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินกันไปตามฤดูกาลครับ ว่างเว้นจากการทำงานครับ ขึ้นภูขึ้นเขา หาเก็บเห็ดครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผมจะสิบ วางกระเป๋า เก็บก่อนนะครับพี่น้องครับ โอ้ดอกกำลังงามๆเลยครับ
โคกมันแปลนสิเหลียวเห็นไกลเนาะพี่เนาะเห็ดอยู่ไกลปานใดเฮาก็เหลียวเห็นเห็ดละโงกมันหาง่ายเป็นสีเหลืองจ้ะ
ครับ หาต่อนะครับพี่น้องครับ รุ่นเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ดีหม่องบ่หกครับพี่น้องเห็น ออกก็คือเห็นเลยครับเนาะอู้ผมเห็นอีกแล้วครับพี่น้องครับ เห็นได้พี่น้องได้ อันนี้ผมเห็นไข่มันครับเนาะ นี่คือไข่เห็ดละโงกนะพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวแม่น้องจ๋ามาเก็บเอานี่นะครับเนี่ย
พ่ออีกแล้วบ่จ้ะ
ครับ
พ่อน้องจ๋าคือมาแท้
ครับ
หลายบ่
มีอยู่สามสี่ไข่ครับ
เดี๋ยวเที่ยอีกอะพ่อน้องจ๋าบ่ทันเห็น
ครับ
อยู่พี่อีกให้พี่น้องเบิ่งนะ
ครับเก็บแล้วครับเก็บไปเรื่อยๆครับ ครับ โอ้กำลังออกครับพี่น้องครับ นี่จะแม่นนะครับเด้อนี่จะแม่นครับ โอ้ออกเป็น สามสี่ดอกติดกันนะครับสามสี่ตุ่มเนาะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเพาะนะครับนี่เป็นเห็ดละโงกเนาะ ว่า ออกมาเป็นไข่คือกัน ครับ รุ่นต่อนะครับเนาะพี่น้องครับ ครับ โอ้พี่น้องครับนี่ของแท้เลยนะครับเด้อ โอ้สะออนขนาดครับพี่น้องครับ ครับ โอ้พี่น้อง งามขนาดครับกำลังออกนะครับเนาะ ครับ ยืนเลาะนี่ครับ แม่น้องจ๋าเก็บเลยครับเนาะ โอ้มือนี่หมานครับพี่น้องครับ ครับ ทั้งที่ก็เป็นไข่ครับ
พี่น้องมาเก็บเห็ดกับแม่น้องจ๋าจ้ะ
ครับ ต้องเก็บนะครับเนาะพี่น้องครับ มือนี้มาเก็บกับแม่น้องจ๋าแล้ว จะแม่นนะครับเด้อโอ้ หากินตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความสุขของคนบ้านนอกบ้านนาเขาครับ เห็ดละโงกนี่รสชาติดีขนาดครับพี่น้อง เปรี้ยวไปแกงไปต้มยำไปเฮ็ดอย่างนี้ก็ โอ้เด็ดขาดครับ ไป ลุยต่อนะครับเนาะ
มีดอกน้อยบ่นะ
ครับ ครับพี่น้องครับลุยต่อครับพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกบ่นะครับหรือว่าทั้ง ชัยภูมิเอิ้นน้ำตนภูนะครับเนาะ น้ำตนภูนี่ก็คือตกลงมาจากภูเขาครับพี่น้องครับซ่าซ่าอยู่นะ เดี๋ยวจากน้อยที่ไปไทยพี่น้องเมืองนะครับเด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็สิระวังมืนจากไหนนะครับเนาะ มืนก้อนหินมันอย่างครับ หาเห็ดไปนำกันเนาะครับเนาะ นั่นบ่แม่นนะครับเนาะพี่น้องบ่แม่นเห็ดละโงกเด้อคนนั้นครับ แม่น้องจ๋าเราก็หาอยู่ทั้งพุ่นครับพี่น้อง รุ่นต่ออีกนะครับเนาะ ครับพี่น้องนี่ก็คือ การเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ ม่วนครับพี่น้องครับปะลุยต่อครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแดดเลยเด้อครับเด้อ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็น หมอกฝนนะครับเนาะฝนลงมาแล้วก็ หมอก คลุมไปเบิดเลยครับ ตอนนี้ก็สิได้เวลากลับแล้วล่ะครับพี่น้องครับ หลังจากที่หามาประมาณจาก สองชั่วโมงได้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ฝนตกแฮงขนาดครับพี่น้อง นี่คือน้ำไหลลงมาจากภูเขานะพี่น้องนะ หรือทางชัยภูมิเอิ้นว่าน้ำโตนว่าซั่นครับน้ำโตนภูโตนเขาลงมาครับ จากห้วยนะพี่น้องเนาะจากลำห้วยธรรมชาติครับ สวยงามครับเป็นน้ำตกครับพี่น้องครับเป็นน้ำตกน้อยๆนะครับเนาะ เย็นสบายเลยครับช่วงนั้นมื้อนี้บ่มีแดดเลยครับพี่น้อง เป็นมื้อที่มาเก็บเห็ดแล้วม่วนครับได้เห็ดละโงกไปแกง หม้อบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล สิแกงเห็ดละโงกแซ่บๆสู่กินครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ่งน้ำตกไปนำกันก่อนนะครับเนาะ สำหรับผมแล้วผมก็ ว่างามอยู่ครับสบายใจครับพี่น้องเดี๋ยวเห็นแล้วก็ได้ ถึงสิบ่ใหญ่แต่ก็สวยงามในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำตกน้อยๆไหลลงมาจากภูเขาครับ ตอนนี้ผมกับแม่น้องจ๋าก็สิกลับบ้านแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นระหว่างทางเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นทาง ลงไปบ้านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับแม่น้องจ๋า เขาก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับเนาะ กับการเก็บเห็ดของเขา
ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ครับคลิปหน้าเขาสิมีอย่างดีๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่าเขาสิมีคลิปใด ดีๆพาพี่น้องไปเลาะทั้งใดครับสำหรับช่องแม่น้องจ๋าพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้แม่น้องจ๋าพาเลาะมาเก็บเห็ดละโงกป่าเนาะจ้ะพี่น้อง
ครับ
มื้อหน้ามาลุ้นต่อไปว่าพ่อน้องจ๋าสิพาเลาะไปทางใดพี่น้อง
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะพวกเขาก็ ลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า